สวัสดีค่ะน้องโมแกนค่ะ
อยู่โรงเรียนนี่ซนอย่างกับลิงเลย
สวัสดีค่ะเราไปซื้อเค้กเลยเราไปซื้อเค้กดีกว่าแก
มา เออโคตรจะดำเลย
ดำมาก ดำดำดำ
มาอยู่ที่ยังไงมาโคตรดำ โอเคนี่คือเพื่อนซีมอร์แกนนะคะไม่เคยถ่ายคลิปเลย
แต่เราเป็นหมาหมี
โอเคเราข้างหลังครับ
ไปเร็วๆอ้วน อ้วนอย่าลงไปอีอ้วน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 
ไปโอเคเจ้าของ
ผู้ตาย ไม่ถ่ายคลิปเพื่อนเบ๊เร่งลม
โอเคเสียงที่อะไรกูไม่รู้ ไป ตามไม่ใช่นี้ไปนะครับ
เราไม่เคยรู้จักคุณ เดี๋ยวขอไปเอากระเป๋ากันไปซื้อขนมกินด้วยได้ไหม
โอเคตามมันไป
ไปซื้อขนมกินด้วยได้ไหม ติดเราขึ้นไม่ไหวเราอ้วน
มึงจะตายยัง
ไปแล้ว
เอากระเป๋าให้ด้วย
ได้เป็น จะบ้าแล้วเหรอ
โอเคถือว่ามันควรตีนมากเลยนะครับ
ไปซื้อของ
โอเคไปมือผมนิ่งมากเลย
เราไปซื้อของทำไม
ไม่เหมือนตากล้องคนเก่าของยีมอร์แกนนะครับ
กูใช่ไหม
เพราะมันอยู่แบบอยู่ที่แดดมันดำมากเลยโม มึงอย่า
ตัวเองขาวตาย
ไม่ละมึงดูอยู่ที่แดดไอ้เหี้ย
มาแกน
มึงดำจริง
มาแกจะไปกับเราหรือกับปีนน่ะ เราไปซื้อของรู้แต่มาแกจะไปร้านกับเราหรือกับปีน
โอ้ มึงต้องไปกับกูอยู่แล้วถ้ามันไม่มีกุญแจไง เราจะไปซ้อมกันวันนี้ก็คือซื้อของก่อน
ไหน
มึงไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็น
มันจะกินนี่ แต่มันกินไม่ได้ เพราะมันเผ็ด
นี่มีกินได้อยู่
มันเผ็ดอ่ะ
แต่เราไม่เผ็ดอ่ะ
คืออะไร นี่อะไร
แต่เราไม่เผ็ดอ่ะ
มันเผ็ดจริงไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
เอาไป
เอากี่บาทคะ
พอแล้วเคยกิน
ไม่60เองซื้อ
โอ้ย มันได้ยินว่า40เหรอ
มันมีแบงค์ร้อยนะ60 60 60 60
มันจะพูดซ้ำนะมาแสง โอ้มันมีแบงค์ร้อยอีก อันนี้มันเล่นสแบงค์เหรอ
นะ
บามึงจะซื้อไม่ซื้อล่ะ
เป็นเดือน100กับ60เท่าไหร่
เฮ้ยพี่อะ
มาเปลี่ยน100 แล้ว6
แล้วมึงจะเอาไหมเนี่ย
6
เขาก็ทอนมึงมา40สิ
50
มึงตกเลขขาแม่
ได้เลยมา
50เออช่างหัวยายมึงซื้อไปเถอะอ่ะไปทำมาม่าเผ็ดเกาหลีไป โอเค โอ้รวยจริงมั้ง เลี้ยงกู10 บาทเด
ไม่เลี้ยง
เดี๋ยวพี่งกกี่บาทเลย
แบงค์นึง
นี่ครูที่มาสอนเราวันนี้ไป <laughs> ครูโดนถอยหลังเพราะมึงคนเดียวเลยเนี่ย
นมจะชนพี่เขา
โอเคครูโดนถอยหลัง
ตังเม็ดเลย
มึงเอาไปให้เชื่อมเพชรไป
เอาไปคืนดีกว่าว่ะ
คือหนาแม่มึงสิมึงซื้อแล้ว
ก็กูไม่อยากกินอ่ะ
เอามึงจะซื้อมากูขออีก
กูไม่ให้มึงเอาตังมา
เอาไว้เหี้ย เอามึงนี่กูมา
100 เอามา
พ่อมึงสิมึงซื้อมา60มึงจะบอกกู100
60ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
60
นี่ถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปครับอีกประท้วงครับผมประท้วงเขา นี่แม่คนที่ประท้วงนะครับนี่
อีปิน
ถ่ายลูกเขาแทนครับโอ้ยตุ๊ดนี่ ถือว่าเขาคือตุ๊ดโคตรจะแท้ครับนี่
นี่ค่ะเราไปซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีมาแล้วนะ
โอเคเราไปตั้งมันที่บ้านครับ
ต้องไม่
คือว่าก่อนนี้ผมกวนตีนมากเลยครับไป
กล้องบอก อันนี้ไหนพี่ตัง
หมดแล้ว
มาม่าเกาหลี
หมดแล้ว
ที่ไหนอะตรงนู้นค่ะ60 บาทอุ้ย
ขอโทษนะครับ
พี่แต่บ้าไม่เป็นกระเป๋าซิป60แบงค์23ใบก็60ไง
แล้วมึงจะตกแรกทำไมล่ะ โอเคนะครับเรามาอยู่ใต้ของเล่นนะครับ
นั่นแหละ
โอเคไปครับทิ้งไอ้ยายประท้วงกันไปก่อน
ปีนแกเดินแกไม่ถ่ายฉันเลยนะ
เอาพอกูจะถ่ายแล้วมึงก็หนีกูไง
ไปโทรหาแม่ดีกว่าไปนี่เท่ไปเร็ว นี่
เราจะถ่ายอีเชี่ยแว่นนี้นะครับโดนแก้ผ้าครับ ขอถ่ายนะครับคนไทยครับ
อาซา นี่น้องสุดท้องแล้วนี่
ไหน
น้องเทไหมอ่ะที่ร่มนะคะไปจ้า ไปพี่พาน้องไปที่ร่ม
ไป โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่จ๋าไม่ต้องแม่นี่นะสุดท้องหนูเฮ้ยนั่นน่ะ ชื่อบาซ่า
เนี่ยมึงขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับประท้วงครับประท้วงครับ ประท้วงสองตัวนี้มันประท้วงพิเศษนะครับ
นี่นะคะเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีเขาเขียนว่ามังออนชัมยังพกคิดเด็ดราเมงบะหมี่สำเร็จรูปโอเคขนาดมา
เพราะว่ามัน โอเคมึงจะทิ้งกูอีกแล้วใช่ไหม ฝนตกแล้วมึงมามึง เดี๋ยวฝนก็ตกมึงกันท่านี้ เราจะไป
เยอะเยอะ
นั่งกันเถอะครับ โอเคนะ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
ไปซื้อมาม่าเผ็ดแค่นี้ทำไมต้องถ่ายด้วย ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องมองแคนด้วย
อย่ากดนะครับอย่ากดอย่ากดและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่ามอร์แกนมันเอาคลิปตอนไหนเป็นคลิปตอนไหนครับโอเคมึงมามึงมามึงมาออกเลยออกเลย แล้วเดี๋ยวถ่ายคลิป